1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะเราจะสนทนากับศาสตราจารย์นายแพทย์วินัย วนานุกูลท่านเป็นหัวหน้าศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณศิรพรครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์คะช่วงนี้เห็ดที่มีคนรับประทานไปแล้วถึงแก่ชีวิตก็ทำให้หลายคน ดูเกี่ยวกับเรื่องข่าวแล้วก็ตกอกตกใจนะคะแต่ว่าที่แปลกใจกว่านั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของการพิสูจน์ว่าเห็ดมีพิษหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์
ครับ ครับครับ
ในทางวิชาการเป็นยังไงคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในทางวิชาการเนี่ย ตั้งแต่การดูหน้าตาของเห็ดนะครับว่าสีสวยๆมักจะรับประทานไม่ได้นะครับหรือว่าการที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้คุณศิรพรได้พูดตอนเริ่มรายการนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าการที่ใช้ช้อนเงินไปจุ่ม
เหมือนหนังจีนอันนี้แบบหนังจีน
นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกระหว่างเห็ดมีพิษกับเห็ดไม่มีพิษได้ครับ
อ๋อแล้วจริงๆวิธีการแยกจริงๆอย่างแรกที่อาจารย์บอกมาเช่นตอนเด็กๆให้ดูว่าเห็ดสีสวยๆมักมีพิษอันนี้ก็ไม่จริงเหรอคะ
อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปครับ
อ๋อเพราะนั้น
เห็ดที่ ดูเหมือนจะสวยแล้วก็เป็นเห็ดพิษได้หรือว่าไม่เป็นพิษได้นะครับหรือว่าเห็ดไม่สวยก็เป็นเห็ดพิษได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสมมติฐานที่ไม่จริงแล้วนะคะพูดถึงปัจจุบันแล้ว
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันนี้เขาตรวจกันยังไงคะอาจารย์
ผมต้องเรียนว่าการตรวจว่าจะแบ่งเห็ดว่าเป็นยังไงเนี่ยเป็นการตรวจที่ต้องอาศัยนักผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ไม่ใช่ดูหน้าตาเฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีที่เขาดูเนี่ยต้องดูวิธีการเรียงตัวของสปอร์ที่มีอยู่ใต้ฝาของเห็ดนะครับ
ทำไมคะ
นะไอ้ก็ที่เขาจะเป็นวิธีบอกได้หรือว่าวิธีดูโคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะมีตัวเปลือกหุ้มหรือไม่หลายๆอย่างประกอบกันก็จะพอที่จะแยกได้บ้าง หรือว่าในเทคนิคสมัยใหม่จริงๆเลยก็คือการตรวจ
ค่ะ
DNA ของเห็ดนะครับ
โอ้โห มันต้องทำ
ถึง จะถึงบอกได้ชัดเจนครับ
ในห้องปฏิบัติการอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าการที่ใช้สายตาเป็นตัวดูหรือว่าการที่มองเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วจะบอกว่าเห็ดมีพิษไม่มีพิษเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ได้ครับอันตรายมาก
ค่ะอาจารย์คะอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่ากรณีที่คนเก็บเห็ดมารับประทานมันเป็นเห็ดที่เราเคยรับประทานแล้วคุ้นเคยว่ามันกินได้แล้วเรากินแล้วมันเป็นพิษหรือว่ามันเกิดจากเอาชนิดที่มันเป็นเห็ดพิษแล้วเอามากินคะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเห็ดที่พ่อขายเนี่ยคงไม่เกี่ยวกับในกรณีนี้เราพูดนะครับ
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะแล้วก็
ค่ะ
ชาวบ้านไปเก็บกินนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเรียนบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราเชื่อว่าเกิดจากการที่ เห็ดที่มีพิษกับเห็ดที่ไม่มีพิษเนี่ยบางครั้งเนี่ยหน้าตามันคล้ายกันมาก
มันคล้ายกันมากอืม
จากนั้นก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าดูกันผิดนะครับ
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเข้าใจกันคือว่าเช่น
ค่ะ
บริเวณตอไม้ตรงนี้บริเวณใต้ต้นนี้
อ่า
ปีที่แล้วเก็บ
มันเคยมี
แล้วยังรับประทานได้ปีนี้เก็บแล้วก็คิดว่าจะรับประทานได้เหมือนกันอันนี้ก็ไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ โอ้
แล้วเราก็จะมีผู้ป่วยหลายๆเลยที่
ค่ะ
ให้ประวัติอย่างเงี้ยครับว่าไปเก็บเห็ดบริเวณที่ปีที่แล้วก็เก็บ มารับประทานนะฮะปีนี้รับประทานแล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นครับ
อืม แสดงว่าในตอไม้หนึ่งตอหรือว่าในบริเวณที่มันเคยมีเห็ดที่กินได้ มันอาจจะมีเห็ดที่มีพิษปะปนหรือว่าขึ้น
ครับ
หลายๆชนิดในจุดเดียวกันได้
ใช่ครับถูกต้องครับมันเป็นสปอร์ครับฉะนั้นมันสปอร์ติเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เห็ดเนี่ยตามธรรมชาติมักจะเกิดขึ้นช่วงต้นฤดูฝน
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเกิดจากสปอร์ที่มันหล่นอยู่ที่พื้นตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีการการันตีว่ามันตรงบริเวณที่ต้นไม้ตรงเนี้ยที่ปีที่แล้วเห็ดชนิดหนึ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เห็ดที่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็น สปอร์ของเห็ดชนิดเดิมที่ขึ้นครับ
ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ในหนังจีนเนี่ยเวลาที่เราอ่านเนี่ยมันมักจะฆ่ากันอันนี้ก็ไม่จริงนะพูดถึงนะคะอาจารย์
อันนี้ก็ครับครับใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราจะเลือกรับประทานยังไงหรือจะรู้ได้ยังไงในเบื้องต้นนี่สามารถทำได้ไหมคะ
ผมคิดว่าโดยทั่วไปในเบื้องต้นเนี่ยในความรู้ขณะที่ของพวกเราที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ แยกไม่ได้จริงๆถ้าเกิดสมมติว่า
อะไร ค่ะ
ไม่ใช่เห็ดเป็นชนิดที่ เราคุ้นเคยมากจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
ไม่ควรจะรับประทานนะฮะต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ
ก็คือถ้าไม่รู้จักอย่ารับประทานพูดง่ายๆค่ะ
ครับถูกต้องครับ ถูกต้อง
อาจารย์คะ
เพราะว่าอย่างใน
ค่ะ
ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเรื่องของคนที่ชอบเห็ดเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คนไทยนะครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศหรือในยุโรปเองเนี่ยก็มีฮะคราวนี้เนี่ยอย่างในยุโรปเนี่ยนะฮะในบางประเทศเนี่ย
ค่ะ
เมื่อชาวบ้านไปเก็บเห็ดมาแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีคล้ายๆกับเป็นผู้เชี่ยวชาญ ของพื้นที่นะฮะของหมู่บ้าน
ค่ะ
นะเช่นอาจจะเป็นเภสัชกรประจำร้านขายยาของหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาต้องให้กับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูก่อน
ค่ะ
นะฮะเราถึงจะ
โห ถึงจะกินได้
ไปรับประทานได้อะไรใช่ครับ
ก็เรียกว่า
ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็รับประทานเลยครับ
มีความละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ฟังข่าวอยู่เป็นประจำทุกๆปีว่าอาจจะมีคนรับประทานไปแล้วเกิดคลื่นไส้อาเจียนหรือว่า มีพิษถึงชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ
ครับถูกต้องครับ
การนำมาต้มทิ้งนี่คำถามจากทางบ้านนะคะต้มน้ำทิ้งไปก่อน2น้ำ3น้ำพวกนี้ทำให้
ครับ
ความเป็นพิษของมันลดลงไหมคะ
ไม่เลยครับเพราะว่าพิษจากพิษของเห็ดหลายอย่างเนี่ยมันทนความร้อนได้ดีฉะนั้นการที่
ไม่เกี่ยวด้วย ค่ะ
เอาไปต้มมาไปปรุงแล้วเนี่ยพิษของมันก็ยังอยู่ครับ
ถ้าอย่างนั้น เรา ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือไม่ควรรับประทานเห็ดที่ไม่รู้จักนะคะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่เห็ดที่เรามั่นใจมากๆว่าเรารู้จักมันดีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ควรนะครับ
ค่ะปัจจุบันนี้เรามีเห็ดที่เราเพาะไว้เนี่ยก็หลายชนิดอยู่เหมือนกันเพราะว่า คือบ้านเรานี่เห็นว่าเกษตรกรมีความสามารถนะคะรับประทานแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอไหมคะ
ครับมันก็จริงๆก็พอครับเพียงแต่ว่าจะมีเห็ดบางอย่างซึ่งเป็นเห็ดที่เขาบอกรสชาติดีนะฮะเช่นเห็ดโคน
ก็ตามธรรมชาติอ่า
หรือว่าเห็ดเผาะนะฮะซึ่งก็เป็นเห็ดที่เรายังเพาะไม่ได้
ตับเต่า ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อ
อย่างนั้นก็นั่นแต่ว่าโดยทั่วไปอย่างเห็ดโคนหรือเห็ดเผาะเนี่ยมันเป็นเห็ดที่มันมีหน้าตาค่อนข้างที่จะจำเพาะเจาะจงฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การแยกอาจจะง่ายนิดนึงแต่มันก็จะมีชนิดอื่นซึ่งก็ อาจจะรับประทานได้แต่แยกออกไม่ออกจากเห็ดที่รับประทานไม่ได้ครับฉะนั้นผมคิดว่าอันตรายมาก
ค่ะถ้างั้น
นะครับในความสามารถของเราขณะนี้นะครับ
ถ้ามีคนรับประทานเข้าไปหรือเรารับประทานเข้าไปเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นพิษหรือเปล่า
ถ้าเป็นพิษมันจะมีอาการเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปเราจะ แยกคือเห็ดพิษมีหลายชนิดมากนะครับ
ค่ะ
แต่เราจะแยกเป็นสองกลุ่มง่ายๆคือพิษที่รุนแรงกับพิษที่ไม่รุนแรง
ค่ะ
นะครับพิษที่รุนแรงนี่ก็คือทำให้มีเกิดภาวะตับอักเสบบางรายก็คือตับวายเสียชีวิตได้เลยจากตับวายนะครับ
ค่ะ
หรือบางรายก็จะทำให้เกิดไตวายนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพิษที่รุนแรงกับพวกที่มีพิษที่ไม่รุนแรงเขาเช่นว่าทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง ท้องเสียเฉยๆนะครับ หรือบางรายก็อาจจะทำให้เกิดอาการมึนสับสน
ค่ะ
มึนงงได้นะครับอันนั้นมีภาพหลอนได้นะครับพวกนี้เป็นพิษที่ไม่ค่อยรุนแรงถ้าเท่าไหร่รักษาไม่นานก็หายครับ
ค่ะ ก็เหมือนที่ พวก ที่เรียกเห็ดเมาอะไรพวกนี้นะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อาจารย์คะพวกนี้ไม่รับประทานเข้าไปแล้วไม่มีภูมิเพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่มีครับอันนี้เป็นลักษณะของ สารที่มันเป็นสารพิษที่อยู่ในตัวเห็ดซึ่งทำให้เกิดอาการครับ
ค่ะ ค่ะว่าหลายท่านถามมาว่าอย่างกรณีที่อาจจะเคยรับประทานแล้วก็รู้สึกว่ามันมีพิษนิดหน่อยคือแค่คลื่นไส้อาเจียนนิดหน่อย
ครับ ครับ
รับประทานซ้ำๆแบบนี้ก็คงไม่เกี่ยวนะน่าจะยิ่งรุนแรง
ครับ ไม่เกี่ยวครับ
ถ้าอย่างนั้น
ครับอันนี้ไม่ใช่เชื้อโรคครับที่เราเรียกว่ามีภูมิคุ้มกัน
<laughs> ค่ะถ้าอย่างนั้นการช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ รับประทานเห็ดที่มีพิษเข้าไปเราควรทำไงคะ
ครับโดยทั่วไปเห็ดพวกนี้ทานเข้าไปเริ่มต้นก็มีคลื่นไส้อาเจียน นะครับคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็อาจจะมีปวดท้องธรรมดานะฮะฉะนั้นก็การรักษาเบื้องต้นนี้ก็จะคล้ายกับผู้ป่วยที่มีท้องเสียจากอาหารเป็นพิษอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่า เวลาต้องควรก็คงจะไปโรงพยาบาลแล้วก็
ค่ะ
เพื่อให้คุณหมอตรวจนะฮะแล้วก็ทำอาการเพื่อพยายามจะแยกว่าอันนี้เป็นพิษชนิดรุนแรงหรือเป็นพิษชนิดที่ไม่รุนแรงครับ
ค่ะ
เพราะว่าการรักษาจะต่างกันนิดนึงครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับหลายๆท่านที่ชอบรับประทานเห็ดนะคะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้ฟังคะพอเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการพืชผักที่มักจะสะดุดใจของหลายๆท่านที่รอคอยก็คือเห็ดนี่เองนะคะเพราะว่าทั้งคุณประโยชน์แล้วก็รสชาติที่แสนอร่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเห็ดทุกชนิดจะรับประทานได้เพราะฉะนั้นเราก็จะยังได้ ฟังข่าวได้เห็นข่าวเกี่ยวกับคนที่รับประทานเข้าไปแล้วก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ผู้ที่เสียชีวิตก็มีนะคะปีกลายนี่ก็มีหลายคนเหมือนกันเขาบอกว่าเมื่อปี 2518 นั้น มีผู้เสียชีวิตจากการรับประทานเห็ดพิษเข้าไปถึง10คนซึ่งเป็นสถิติที่มากที่สุดเท่าที่เขาเคยมีที่เก็บข้อมูลมาเพราะนั้นการรับประทานก็คงต้องระมัดระวังอย่ารับประทานอะไรที่แปลก มากเกินไปนะคะเห็ดเพาะเดี๋ยวนี้เราเพาะได้หลายชนิดมากแล้วก็ อันนั้นปลอดภัยนะคะไม่มีพิษแน่นอน ติดตามหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่าย 2 โมงนะคะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก